ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลขอการปกป้องคุ้มครองพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย จากโรคระบาด อุบัติเหตุ หรือสิ่งชั่วร้ายใดๆ ไม่ว่าจะไปแห่งหนตำบลไหน ขอพระเจ้าปกป้องทุกย่างก้าวของพี่น้องเอาไว้ โปรดประทานสติปัญญาและความเข้าใจ ที่จะช่วยให้พี่น้องดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย และไม่ตกอยู่ในภยันตราย ขอพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการ เป็นโล่ และเป็นความมั่นคงของเราทั้งหลาย เพื่อที่เราจะไม่หวั่นไหวหรือสั่นคลอน ขอพระองค์ทรงรักษาการเข้าออกของเราทุกคนในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน